สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่น Everest นะครับ เครื่อง วี หก ขนาดตัวเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Platinum ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บวกสีขาวมุกพิเศษ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งหลายอย่างเลย เดี๋ยววันนี้ผมพามาชมนะครับว่าด้วยรุ่น Everest เนี่ยตกแต่งแบบนี้เนี่ยมีแต่งอะไรบ้างแล้วก็ สวยแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Everest รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น Platinum มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามพัน ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ วี หก สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด คันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ เป็นเส้นคู่พร้อมคิวด้านในนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ได้ความหรูหรานะครับ แล้วก็ตัวโครเมียมสังเกตว่าโครเมียมแบบอย่างดีเลยนะครับ เป็นโครเมียมแบบด้านๆ แล้วก็ดูเราไม่ซ้ำใครนะครับ ได้ความหรูหรา แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะครับ เป็นตัวอักษรคำว่า Platinum สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ตัวไฟนะครับก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แล้วครับ เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี มี Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วย ปรับมุมองศาไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ ครบครัน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เป็นลูกแก้วเช่นเดียวกันนะครับ โปรเจคเตอร์พร้อม ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียม ไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ตัวโลโก้ก็มีซ่อนกล้องนะฮะ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับด้านข้างนะครับ มีการตกแต่งตัวล้อแม็กให้กับคุณลูกค้านะครับ คันนี้เป็นแม็ก ยี่สิบ นะครับ ตัวแม็กคันนี้ก็จะเป็น Maverick Force ให้นะครับ คุณลูกค้านะครับ พร้อมใส่ยาง บี เอฟ ได้ความดุดันเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนปีกนกและโช้คอัพเป็นของ Profender ให้กับคุณลูกค้านะครับ ตัว โช้คอัพปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเนี่ยเปลี่ยนให้นะครับทำให้รถดูสูงขึ้นนะครับ กว่ารุ่นปกตินะครับ สูงกว่าปกติ ประมาณ สอง นิ้วนะครับ ด้านข้างตรงแก้มก็จะมีระบุคำว่า วี หก แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ หรูหรา กระจกมองข้างนะครับ รวมถึงหลังคาผมและ ดำให้กับคุณลูกค้านะครับ เป็นดำเงา ตัวกระจกอันนี้อ่าตัวกระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะครับ พร้อมกับตัวกระจกมีเตือนจุดบอดให้นะครับ เรียกได้ว่าความปลอดภัยครบครันนะครับ มีเพิ่มเติมกันสาดให้กับคุณลูกค้า แล้วก็เหล่าหลังคาเนี่ยยกสูงขึ้นสำหรับรุ่นแพลตินัมนะครับ เราก็ทำหลังคาแรปดำให้ด้วยนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ เลือกระดับความเข้มได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ข้างประตูมีระบุคำว่าแพลตินัม บันไดข้างมาพร้อมนะครับ พร้อมเส้นคาดโครเมียมได้ความหรูหรานะครับ แล้วก็ใช้งานได้ จริงนะครับ รับน้ำรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ อย่างด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature ของทางฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีระบุคำว่า Platinum นะฮะ ที่คาดท้าย มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ เรียกได้ว่าคันนี้แต่ง ไม่ซ้ำใคร ที่เคยเห็นก็จะเป็น โหลดเตี้ยทรงดูไบใช่ไหมครับ คันนี้ก็จะเป็นแบบยกสูงให้นะครับ แนวลุยๆ แล้วก็ได้ความหรูหราด้วย ครับสำหรับภายในนะครับ การตกแต่งดีไซน์ภายในก็จะมี Ambient Light มาพร้อมนะครับ เบาะ เป็นเบาะแพลตินัมนะฮะ ลาย diamond ทรงสปอร์ตนะครับ หรูหราไม่ซ้ำใครนะครับ จอเรือนไมล์สิบสอง นิ้วนะครับ จอกลาง สิบสอง นิ้ว ระบบความปลอดภัยครบครัน ไม่ว่าจะเป็น แอร์แบ็กรอบคันนะครับ มีระบบป้องกันอาการพลิกคว่ำระบบ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ มี Traction Control อี เอส พี มีมาครบ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับระดับความสูงต่ำใกล้ไกลได้นะครับ มี Multi Function ที่พวงมาลัยครบครันนะครับ แล้วก็มีการตกแต่ง Piano Black นะครับ พร้อมเดินตะเข็บ หุ้มหนังแล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีขาวให้นะครับ Push Start มีมาครบหมดนะครับ ที่แผงประตูก็มีตกแต่ง Ambient Light นะครับ ตัวเท้าแขนเป็น soft case แล้วก็มือจับคันนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมให้ด้วยนะครับระบบขับเคลื่อนเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มีเบรกมือ แบบไฟฟ้านะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เกียร์ไฟฟ้าก็จะมาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติด้วย มี wireless charge นะครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟทั้ง ยู เอส บี ยู เอส บี ซี นะครับ คันนี้มี panoramic moonroof ด้วยนะครับ ด้านบน สามารถสไลด์ทั้งตัวม่านแล้วก็ตัวกระจกได้ด้วย นั่งตอนสองนะครับ ก็จะมี เบาะเป็นแบบ Diamond Grille เช่นเดียวกันนะครับ การออกแบบดีไซน์ภายใน มี ปุ่มปรับระดับความเร็วพัดลมให้นะครับ มีจุดชาร์จไฟแล้วก็มีปลั๊กเสียบแบบ สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ด้วยนะครับ เบาะอุ่นอุณหภูมิได้นะครับ นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Everest Platinum คันนี้กับชุดแต่งที่แต่งขึ้นมาแบบไม่เหมือนใครนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียดก็โทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I G ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่ผมจะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนที่มันเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ